ครับ เจอแม่ลูกไอ้หูยาวหูสวยนะครับ ที่ตลาดบ้านหานสารคามก็ถ่ายภาพมาฝากนะครับ ไอ้แม่นี่หูสวย หน้าหนอกเขาโค้งยาวนะครับ นี่ลูกเขานะครับ นะครับ ก็ยังไม่เจอเจ้าของเขานะครับ ก็วัวลักษณะนี้ก็มีเข้ามาในตลาดนะฮะ นะครับ ถ้าท่านรักสายหูก็เข้ามาดูได้นะฮะ นี่นะครับ ลูกเขานะครับ ลูกตัวผู้นะครับ นะครับ นะครับ ก็นี่ฮะเจ้าของเขา เอ้ย จักบาทไอ้นายฮ้อย จังเสียแม่ลูก
ขาย 45,000 แม่ลูก
นะครับ นี่นะครับ เขาร้องไว้ 45,000 นะครับ แม่ลูกนี่นะครับ ก็มีเบอร์ฝากไว้ปะ ถ้าแต่เขาสนใจเขาโทรมา
061
061
8109
8109
506
506 นะครับ ก็โทรมาคุยได้นะครับ ครับ ก็เข้ามาทุกนัดนะฮะ ที่บ้านหานสารคามนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ นี่นะครับ สายหูก็ไม่พลาดนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ